ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคแห่งการขับเคลื่อนโลกด้วยดิจิทัล พัฒนาการของเทคโนโลยีดิจิทัลก่อให้เกิดการเชื่อมต่อกันอย่างกว้างขวาง ส่งผลให้เกิดข้อมูลจำนวนมหาศาลในทุกวินาทีจากทั่วโลกจำนวนมาก บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ เอ็น ที จึงเดินเกมรุกตลาด Big Data ครบวงจร เปิดบริการ NT Big Data ตอบโจทย์ Pain Point ภาครัฐและเอกชนในการจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล พร้อมชูจุดแข็งด้วยบริการด้าน Big Data แบบ One Stop Service ตั้งแต่การให้คำปรึกษา การเตรียมความพร้อมให้กับข้อมูล การนำข้อมูลไปวิเคราะห์ รวมถึงซอฟต์แวร์หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เป็นเครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำมาวิเคราะห์หา Insight เทรนด์และแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการดำเนินงานมากยิ่งขึ้น ตอกย้ำความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน และผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมข้อมูลและความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ